สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ pick a card นะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้คำถามคือจุดแข็งและจุดอ่อนของฉันคืออะไร เออเรามาดูกันว่า จุดแข็งจุดอ่อน เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้เนาะคืออะไร คนกองที่หนึ่งนะคะ คนกองที่สอง อ่าเรามาดูกันนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ จุดแข็ง โอ้โห ขึ้นตรงมากนี่ก็จุดอ่อน แล้วก็เป็นคำแนะนำเนาะ เอ่อ จุดแข็งนะคะ ได้ราชาดาบเลยนะ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบ จุดแข็งคือเป็นคนที่มีตรรกะ มีเหตุผล มีความคิดที่เฉียบคม ชอบการวางแผน ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอน เป็นสเต็ปเนาะ แต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคนพูดตรง เอ่อ พูดตรง พูดแบบ อืม ห้วนๆนิดนึงอะไรอย่างงี้นะ อันเนี้ยคือเป็นคนที่แบบว่าเด็ดขาดอะ ชัดเจน ตัดสินใจ เก่งมาก วางแผนกลยุทธ์เด็ดมากอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะต้อง เอ่อ ระวังนิดนึงอย่าให้มันมากเกินไป เพราะบางทีพูดตรงเกินไปมันก็ทำลายจิตใจคนอื่นได้เหมือนกัน แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะถ้ามันมีมากเกินไปมันจะกลายเป็นยอมหักไม่ยอมงอนึกออกไหม แต่ว่าจุดอ่อนเห็นไหมเนี่ย คือ คือมันมาเนี่ย เออ เมื่อกี้เลยที่พูดอ่ะ ก็คือเป็นการปรับตัว ยืดหยุ่น นี่ไง สอดคล้องกันเลย จุดแข็ง จุดอ่อน อืม เมื่อกี้เลยที่พูดอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบยึดหลักการมากเกินไป เออ เป็นคนเห็นตรง ยอมหักไม่ยอมงอเนาะ เออ ก็กลายเป็นจุดอ่อนเราได้นะ ก็คือแบบไม่ยอมปรับตัว ไม่ยืดหยุ่น เออ แบบไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ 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 ไม่คล้อย ไม่แบบ ไม่ลื่นไหลอะ อืม บางทีเราก็ยึดติดเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำเนี่ยมันเป็นตัวแทนของอารมณ์ความสัมพันธ์ บางทีเราแข็งความคิดตรรกะมากเกินไป แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะเสียก็ได้ เหมือนบางคนเขาจะเรียกว่าอะไรนะ เก่งงานไม่เก่งคน ประมาณนั้น อืม คำแนะนำก็คือเหมือนกับว่าต้องรู้ที่จะปรับจังหวะ อืม ต้อง ต้องปรับเปลี่ยนปรับจังหวะ แล้วก็ go with the flow บ้างนะคะ อืม โอเค ค่ะ มาดูกองสองนะ โอ้ กองสองนะคะ เอ่อ อันนี้แปดดาบ โดยปกติแล้วว่าตามความหมายหน้าไพ่มันจะแปลว่าเหมือนแบบหาทางออกไม่เจอมืดแปดด้าน แต่อันเนี้ยมันเป็นจุดแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ เอ่อ ยากเย็นแสนเข็ญหรือบีบคั้นกดดันแค่ไหน ไม่มีเหตุการณ์ไหนที่คุณจะหาทางออกไม่เจอ คุณจะเป็นคนที่แบบว่าเห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ เห็นประตูอยู่บนกำแพงเสมอ เห็นโอกาสในวิกฤตตลอด เออ คือคุณจะเอาตัวเองรอดจากทุกๆสถานการณ์ อันเนี้ยคือจุดแข็งของคุณ อืม คือแบบไม่ไม่เคยมีความคิดว่าคุณจะทำอะไรไม่ได้อะเออ คุณทำได้ คุณจะหาทางแก้ไขมันได้เสมอ คุณจะหาทางออกจากปัญหาได้ตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ว่าสเตทเนี่ยมาเป็นจุดอ่อน เข้าใจว่าคุณน่ะน่าจะคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เข้มแข็งแข็งแกร่งพอ เออ ในการที่แบบจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เหมือนแบบ อาจจะมองว่าตัวเองแบบไม่ได้เข้มแข็งแข็งแกร่ง ในการที่จะคิดการใหญ่ทำการใหญ่หรืออะไรประมาณนี้ เออ แต่จริงๆแล้วก็คือคุณเก่งกว่าที่คุณคิดไว้เยอะ คุณเข้มแข็ง คุณแข็งแกร่งตั้งจากภายใน อืม แล้วก็อันนี้คำแนะนำนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าให้คิดแล้วทำเลยอ่ะ อืม ให้ลงมือทำเนี่ย คือเป็นลักษณะของการควบม้าแบบอย่างเร็วเลยเห็นไหม อืม ก็คิดแล้วก็ทำได้เลย มั่นใจในตัวเองหน่อย อืม ในการที่จะทำอะไรก็ตาม ประมาณนี้ค่ะ